อยู่ไหน นี่แล้ว มันไปไหนล่ะ เรียบร้อยครับ กัดดูดเลยครับโอ้โห นี่ลงคอไปเลย <laughs> ส่งเลยนะครับเมื่อกี้ครับ จังหวะมันต้องส่งครับรถจักรยานมาพอดีครับ เต็มปากเลยครับ นี่ครับ สุดยอดครับดูครับโอ้โหผมว่าตายนะมันโดนใต้ลิ้นเลยครับตรงนี้ครับ ใส่ครับ เอาอุปกรณ์แป๊บนึงนะครับวันนี้ใช้อุปกรณ์เป็น รอกบาเน็กไททานิกนะครับเช้าๆโอ้โหลิ้นพันเลยเชียว รอกบาเน็กไททานิกครับสาย PE 1ของน้าหนึ่งวัดสิงห์นะครับ คันอาชิโนดากอนครับผม6 ฟุตครับผม นี่ครับ เหยื่อก็กระสือเหมือนเดิมครับ ตัวนี้เปลี่ยนกาดใหม่ครับเป็นกาดสีแดงแข็งกว่าเดิมนะครับ ติดสวายากครับแต่ว่าติดปลาง่ายครับผม นี่ครับ สุดยอดนะครับ กัดสองทีไม่โดนครับน่าจะเป็นตัวไม่ใหญ่หรอกตรงนี้ครับ หรือว่าน้ำตื้น กัดไม่โดนเพราะน้ำตื้นหรือเปล่าไม่แน่ใจ กัดไม่โดน ดูดิดูดิ ตัวใหญ่ดูดิดูดิตัวใหญ่ รถก็มาด้วย
ขอให้ตัวเดียวกันนะเอาแค่ตัวนะ ตัวนี้ใหญ่มากกัดไม่โดนเลย กัดยังโหด ถ้ากัดโดนมันก็ตาย อาทิตย์ที่แล้วเคยทำหลุดไปตัวครับตรงนี้ครับ มาดูอาทิตย์นี้ผ่านมาเป็นเกือบอาทิตย์ครับเกือบอาทิตย์นะครับอาจารย์5-6 วันได้ หายครับผมหายเข้าไปเลย มาดูซิว่าวันนี้มันจะมีอะไรมากระซวกเหยื่อไหม
ที่เหยื่อน่ามีปลากัดมาก <laughs> ล้อริมตอกแตกตอกแตกมานี่มันน่า มีปลากัดมากครับ เนี่ย ริมอย่างนี้เนี่ยดูดิ นี่ตอกแตกตอกแตกเนี่ย ไม่โดนไม่โดนไม่โดน ออกมาไล่เลยออกมาไล่เลย เฮ้ยมีตัวจริง แต่ไม่ใหญ่หรอกป๊อกเมื่อกี้ ดูตัวแล้วป๊อกมากเลยครับ บอกนะว่ากัดแบบนี้แล้วตัวใหญ่งงมากนะ นี่ ตามไหมไม่มีตาม ปลาถ้ามันตัว เคืองๆขึ้นมามันจะตามเหยื่อหมดนะครับ ถ้าได้กัดแล้วขนาดนี้ บางตัวนะ โม้ไปเรื่อย โอ้ยหย่อนนะเนี่ยหย่อนนะเนี่ยได้ตัวไหม อุ้ยโอ้ยหย่อนหย่อนท่านโอ้ยสาว ต้องได้สาวครับ ต้องได้สาว ต้องได้สาว ต้องได้สาวไม่ใหญ่ครับแต่ว่าต้องได้สาว ไม่งั้นหลุดอีก โอ้ยพันไกลหลุดอีกด้วยนะ วัดไม่ติดเมื่อกี้ นี่ครับ โอ้ยไปพันปลายไกด์เมื่อกี้ครับ ไม่ได้ นี่ครับ เอ้ยตัวไม่ใหญ่ครับจริงด้วยนี่ครับ เหยื่อก็กระสือนะครับ ก่อนก็ชุดเดิมนะครับรอกบาเด็กไททานิกครับ สาย PE 1ของน้าหนึ่งวัดสิงห์ครับคันอาชิโนดากอนครับนี่ครับเหยื่อครับ ที่น่ามีตัวมาก แต่ไม่มีตัวงงเหมือนกัน ตัวนิ่มมาก ใหญ่ด้วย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  ใหญ่ด้วยตัวนี้ ใหญ่ด้วย ดูครับโอ้โหไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอก โอ้โห1 โอครับทำงานครับ นี่ครับ ลงคอไปเลยครับนี่ครับ เจ๋วมากครับ ขอถอยออกมาตั้งหลักก่อนครับ นี่ครับร่องเล็กๆนี่ครับเราผมให้ดู มันก็เชื่อมต่อจากคลองนะครับนะครับมีท่อตรงนี้ครับมันก็เชื่อมออกจากคลองไปคลองใหญ่ครับ ครับดูครับนู่นครับ สวยนะครับดูตัวครับ มีครึ่งโลครับตัวนี้ครับผม ตัวนี้เป็น1 โอนะครับ เป็น1 โอนะครับอุปกรณ์ก็ชุดเดิมครับรอก บาเน็กไททานิกโปรครับ รอบ 8.1 นะครับผม แล้วก็ คันซาไอคัน อาชิโนดากอนครับ สาย PE 1ของน้าหนึ่งวัดสิงห์นะครับ นี่ครับงัดกันมาเลยครับ สุดยอดครับแจ๋ว ใหญ่เลยนะครับเนี่ย ใหญ่เลยครับ ใหญ่เลยครับ ใส่นี่โอ้ รดน้ำรดน้ำ โอ้โหทีนี้ โอ้โห ไม้เดียวเลย นี่ครับ ไม้เดียวเลยครับ โอ้โหเบ็ด1 โอนะครับเนี่ย ปากไม่ใหญ่นะ เนี่ย ปากบ้อมครับนะครับ ใส่ตึงๆเลยครับเนี่ย นี่ครับ สุดยอดนะครับ อุปกรณ์ชุดเดิมเลยครับ สาย PE 1ของน้าหนึ่งวัดสิงห์ครับ รอกบาเน็กไททานิกครับผม คันอาชิโนดากอนครับผมเป็นคัน6 ฟุตครับ2ท่อนครับ ครับผม เหยื่อก็กระสือ1 โอครับ ใช้1 โอครับ สุดยอดนะครับ แจ๋ว